มันล่อตาล่อใจเหลือเกินนะพี่ๆนะ คือผมอยากรู้มากเลยมองเห็นนะคือมันเตะตาเลยนะ
เป็นหม้ออะไรก็ไม่รู้พี่เสือ
หลบดิหลบหน่อย
เอาผ้าปิดไว้นะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พี่เสือ เห็นไหมอ่ะ เฮ้ย
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาไม่รู้นะ คนทันดู ดูดิมันมีสัตว์เลี้ยงด้วยดูตรงไหล่มันนะ พี่ผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะไอสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย เหมือนมันเลี้ยงไว้เลยตรงไหล่มันนะ ท่านจะบอกนะท่านประหารเขาไปแล้วอ่ะ เขาทำผิดกฎใช่ไหม กราบสวัสดีลุงป้านาอาและพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเสือป่า Channel ครับผม และวันนี้ผมก็อยู่กับน้องน้ำมนต์นะพี่ๆนะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ผมจะพาไปชมน้ำตก น้ำตกนะพี่ๆนะสวยมากๆเลยนะครับน้ำตกที่นี่นะแต่ไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวนะมาเที่ยวเท่าไหร่นะจะมีก็ มีแต่เหล่ายูทูบเบอร์นะครับที่มากัน ก็เดี๋ยวพาไปดูนะพี่ๆน้ำตกแห่งนี้สวยมาก ผมมาเนี่ยผมก็ มาถ่ายบรรยากาศให้ชมนะพี่ๆนะ ก็มาแบบผมก็ป้องกันตัวนะเพราะที่นี่ก็เคยมีคนเนี่ยเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดเหมือนกันนะก็ป้องกันตัวอยู่ตลอดเวลานะเดี๋ยวพาไปชมน้ำตกนะพี่ๆที่ผมบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ โอเคก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ถ้าพร้อมก็เดินทางกันดีกว่านะไป ก็โอเคพี่ผมจะบอกน้ำตกแห่งนี้ก็มันก็เป็นน้ำตกสายเดียวกันกับที่เราเนี่ย เดินขึ้นมานะ ขึ้นมาด้านบนที่มันเป็นสายเดียวกันกับที่ผมเจอ เรื่องลี้ลับคนลับแลอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นน้ำตกสายเดียวกันนะ ก็อาจจะเจอสิ่งไม่คาดคิดระหว่างทางก็ได้นะผมก็ จะป้องกันตัวไว้ตลอดเวลา อาวุธนะพี่ๆนะแล้วก็ระวังตัว ตลอดเวลานะ เออ นี่นะจะบอกว่าผมเนี่ยเจอ ผลไม้ชนิดหนึ่งนะไม่รู้ว่าเป็นผลไม้หรือเปล่านะ
กินได้
ก็นี่นะ ลูก เขาเรียกลูกอะไรไม่รู้นะภาษาไทย
เออ
เปลือกมันอ่ะเป็นยาพี่ๆเป็นยาฝาดฝาดเปรี้ยวๆมั้งใช่ป่ะ
เนื้อเนื้อมันจะแบบแข็ง อ่อนๆ
เนี่ยพี่ๆ เปลือกมันเนี่ยจะมีรสชาติฝาดๆนะ
เอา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 
ก็ฝาดฝาดเวลากินน้ำมันก็จะหวานนะมันเป็นยาแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีแบบอะไรแก่นมันหรือว่า
เนื้อขาวอะ
เนื้อขาวๆพี่ๆมันรสชาติเนี่ยค่อนข้างมันๆนะ
ต้องผ่า
อร่อยต้องผ่าออกนะพี่ๆแต่ผมไม่ได้ เอาสิ่งที่ผ่ามาได้นะเอาแต่หนังสติ๊กมาอย่างเดียว เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างด้านล่างน้ำตกนี้เลยนะน่าจะถึงแล้วแหละ ก็ตรงนี้ก็มีคนมาบ่อยเหมือนกันนะ ก็เหล่ายูทูบเบอร์เนี่ยก็มากันหลายท่านแล้วนะ เดี๋ยวพาไปชมน่าจะอยู่ด้านล่างนี้แหละ
มีบันไดลงแล้ว
อืมด้านล่างน่าจะมีบันไดมั้ง
อืม
เห็นที่ผมบอกที่อ่า ดูในคลิปนะที่มีคนมานะ นี่พี่ๆใกล้จะถึงแล้วมั้ง เฮ้ยน้ำมันไม่ใช่ตรงนี้ ขึ้นมาอีก น้ำตกอยู่ข้างบนนี่นะ เป็นน้ำตกเก่าแล้วนะพี่ๆไม่มีไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว มาแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยคือ แบบรุ่งเรืองมากๆเลยนะที่นี่มีคนเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะมาก แต่ทีนี้เนี่ยมันก็แบบ กาลเวลามันเปลี่ยนไปนะ คนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมาแล้วก็ลืมเลือนกันนะ แต่พาไปดูกัน ใกล้จะถึงแล้วมั้งแต่ว่าสวยจริงๆนะพี่ๆนะ โอ้ย หนาม โอ้ อุ๊ย โอ้โหหน่อไม้ดูดิ หน่อใหญ่เบ้อเริ่มเลย
เนี่ยทางลง
นี่เลยพี่พี่ พี่พี่ก็น่าจะรู้สาเหตุนะมันถึงปิดตัวลงก็เพราะว่า มันมี ปัจจัยหลักก็ เกิดจากหลายเรื่องนะผมก็ไม่อาจพูดได้นะ พี่พี่ก็ลองดูกันเองแล้วกันนะลองพิจารณากันเองว่า แบบ น้ำตกเนี่ยมันก็สวยงามมากๆแต่อยู่ๆเนี่ยมันก็ ปิดตัวลงนะ ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะ มาลบน้ำมันลบ ทางก็ไม่ค่อยดีแล้วนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเก่าละ นี่เลยพี่ๆคือสวยมากๆนี่นะ โอ้โห คือ เราเนี่ยพลาดมากๆนะกับธรรมชาติแบบนี้นะ พี่ๆเห็นนะครับสวยมากๆเลยมีน้ำตกไหลลงมานะแล้วก็น้ำเนี่ยผมจะบอกว่าใสมากๆดู คือน้ำเนี่ยค่อนข้างใสเลย แต่พลาดก็คือแบบไม่มีคนเนี่ยมาเที่ยวเลยนะครับ ก็พลาดจุดสวยๆตรงนี้ไปนะ คือจะบอกสมัยตอนเด็กๆเนี่ยผมเนี่ยมาเล่นน้ำกัน น้ำตกแห่งนี้เนี่ยมามากันเป็นประจำเลยนะ รองเท้าใครไม่รู้ ไม่ต้องเพี้ยง น้ำใสนะพี่ๆลองดูนะ แล้วก็ตรงนี้ผมว่าน่าจะลึกอยู่ เมื่อก่อนจะอยู่ด้านบนนู่นนะโดดลงมา คือสนุกมากๆถ้านึกถึงสมัยเด็กนะ แต่มันก็ผ่านไปแล้วนะ ก็เวลาผ่านไปเนี่ยคนก็ลืมเลือนที่นี่ก็ไม่มีใคร ไม่มีใครเนี่ยดูแลแล้วก็ไม่มีคนเนี่ยมาเที่ยวแล้วนะ ก็พลาดไป แต่บ้านผมอยู่ใกล้ๆนะผมก็มาเยี่ยมชมธรรมชาติแบบนี้ได้นะ ด้านล่างเนี่ยก็น่าจะมีอีกมั้ง เดี๋ยวพาลงไปดูไปเดี๋ยวพาไปทัวร์ข้างล่างนะพี่ๆน่าจะสวยอยู่ ด้านล่างก็จะมีน้ำตกอีกที่หนึ่ง ไอ้ต้นนี้เนี่ยมันก็กินได้นะไอ้ลูกเขียวๆแล้วก็ เนื้อเนื้อข้างในมันจะหนืดๆนะต้มแล้วมันจะเปรี้ยวนะ เอาไปทำแกงได้แต่ว่ามันยังไม่มีลูกนะครับ ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ พี่ๆลองดูแนวธรรมชาติแบบ หินผาแบบนี้คือสวยมากๆเลยนะครับดู ก็นั่นแหละนะธรรมชาตินะพี่ๆนะ ธรรมชาติสร้างขึ้นนะ เฮ้ย ระวังลื่นน่ะโดดแบบนั้น โอ้ มีแคมป์เก่าของใครก็ไม่รู้นะ มาที่นี่ด้วยนะ จะบอกว่ามีหลายช่องเนี่ยมาสัมผัสที่นี่แล้วนะครับก็เขาก็ชอบกันนะแต่ผมเนี่ยเพิ่งจะมานะที่นี่ อ้าวน้ำมนต์จะแกล้งผมนะพี่ แอบใหญ่เลย น้ำตกที่ผมบอกว่าสวยนะอยู่ด้านล่างอีกที่หนึ่งนะพาลงไปดูนะ แต่จะบอกต้องเดินระมัดระวังนะครับเพราะว่าหินเนี่ยค่อนข้างลื่นนะ ไข่อะไรไม่รู้พี่ นั่น ไข่อะไรไม่รู้นะ อ๋อมันคือเห็ดนะพี่พี่นึกว่าไข่ นึกว่าไข่เป็นเห็ด ผมว่าเดี๋ยวผมจะถอดรองเท้าแล้วนะเพราะว่าหินน่ะลื่นมากๆ เดี๋ยวผมน่าจะหาเวลาว่างนะพี่ๆมาแคมป์ที่นี่สักวันนะเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยพี่ๆลองสัมผัสนะดีมากๆดู ดูท้องฟ้านะ โอ้แล้วก็แดดส่องเนี่ยคือ สุดยอดเลยนะครับมันอยู่ในป่าลึกเลยนะ ป่าแบบดิบชื้นเลยนะครับแต่ที่นี่มัน คือป่าธรรมชาติแถวบ้านนะ แถวบ้านแบบมันก็ไกลอยู่นะ ไกลพอสมควรแหละพี่ๆแต่มันแบบ สำหรับพวกผมเนี่ยคือมันใกล้แถวบ้านที่สุดแล้วถ้าไปแถว อ่า ถ้าไปแถวป่าดิบชื้นน่ะจะไกลกว่านะ ไม่รู้เนี่ยช่องไหนเนี่ยลงมาถึงที่นี่หรือยังนะ ที่ผมจะพาไปดูน้ำตกสวยๆนะ นี่เหมือนน้ำมนต์เนี่ยเจอรูอะไรสักอย่างนะ ลงใต้หินนะพี่พี่ ถ้ำหินเหรอ
อ่า
ไหน เฮ้ยอย่าลบดิ
ออกไปทางนู้นได้
ไหนลบลบลบ เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อมันออกไปได้เหรอไหนลบดิลบ
ออกได้ ออกไปทางนู้นอ่ะ
ลบลบหน่อย เหมือนเป็นโพรงหินอะไรสักอย่างพี่ๆคล้ายๆถ้ำเลยนะ โอ้โหกว้างด้วยนะ กว้างด้วยประเด็น
ไม่รอ
อ๋อมันสามารถออกมาทางนี้ได้นะพี่ๆน่าจะเป็นถ้ำหินสักอย่างนะ
จะเข้าไปพอ
อย่าเข้าไปติด พี่ เหมือนอะน้ำมันน้ำมันดีๆ เดี๋ยวผมพาไปดูนะเหมือนมี แบบอะไรอะน้ำมันนั่นอะ ตอกเหรอ
ไม่
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะมันคืออะไรไม่รู้นะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมน่าจะวางกระเป๋าแล้วก็รองเท้าไว้ตรงนี้นะ ผมเพิ่งนึกได้นะว่าข้างล่างนะมันมีหน้าผาแล้วก็ลื่นมาก ผมจะถอดรองเท้าแล้วก็สิ่งของนี่เก็บไว้นี่เลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตอกตรงนั้นก่อน ว่ามันไหลลงมาได้อย่างไรนะ คือผมคิดว่าเดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะลงไปข้างล่างไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามัน มีหน้าผาด้วยผมก็เพิ่งนึกได้นะ เดี๋ยวพาไปดูไอ การจักสานตรงนั้นก่อน ว่ามันคือฝีมือของใครกันแน่นะ โอ้ โอ้ น้ำมันไปยังไงไม่รู้นะพี่พี่ น้ำมันรอก่อนแป๊บนึง ผมคิดว่าเดี๋ยวผมโดดไปตรงหินลูกนี้นะแล้วก็ข้ามไปตรงนู้นแล้วก็ขึ้น อ่าได้แล้ว โอเคพี่พี่
แก่แล้วเราแก่
น้ำมนต์
นะ
พี่พี่ตากไอไอไอ ไอตอกไม้ไผ่อะไรแบบเนี้ย
เขาเก็บไว้
มันมันไม่สามารถแบบโผล่ออกมาแบบนี้ได้นั้นผมคิดว่ามันน่าจะไหลลงมาจาก หมู่บ้านในหมู่บ้านหนึ่งนะ เพราะว่าแถวๆนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะมีของใครเลยนะครับ
ใช่
แถวนี้เนี่ยมันแบบเจริญแล้วนะแต่อันนี้เนี่ย
เก่าแล้วด้วยนะ
เหมือนเป็นตอกไม้สมัยโบราณของใครก็ไม่รู้นะทำไว้นะ มันน่าจะไหลลงมาตามแหล่งน้ำแหละข้างบนเนี่ยน่าจะมีหมู่บ้านนะ เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำมนต์
ฮะ
เห็นอะไรปะ
โอ้ดูนั่นน่ะ
พี่ผมเห็นอะไรไม่รู้นะตรงนั้นนะ
ไปดูตรงไหนดิ
เดี๋ยวไปดูกันนะ มันอยู่ในรูหินเลยวะ
เออ
แป๊บแป๊บแป๊บ มันล่อตาล่อใจเหลือเกินนะพี่พี่นะ คือผมอยากรู้มากเลยมองเห็นนะคือมันเตะตาเลยนะ
เป็นหม้ออะไรก็ไม่รู้พี่จ๋า
หลบดิหลบหน่อย
เอาผ้าปิดไว้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเอาไปยุ่งกับตรงนั้น
เฮ้ย
นี่เจอ จริงไหมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาไม่รู้นะ คนทันดู เดี๋ยวหลบหน่อยเดี๋ยวขอดูหม้อกันหลบ
พวกมึงอย่าไปยุ่ง ออกไป อย่าไปยุ่งตรงนั้น ไป
เฮ้ย
ออกไป
เขาจะมา
เดี๋ยวมันไม่มีทางขึ้นอ่ะ
สัญญาอะไรกูไว้
ท่านมันไม่มีทางขึ้น หม้ออะไรวะ
อย่ายุ่ง
ไป
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย พี่หม้อ น้ำมันน้ำมันขึ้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 นก่อน หม้ออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านท่านใจเย็นใจเย็น เป็น
รีบไปจากที่นี่มึงไป
หม้อใบนี้เป็นของท่านเหรอ
พวกมึงไม่ต้องรู้ไปไปไปก็ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับของท่านเลยนะ
ไปออกไป ออกไปจากที่นี่พวกมึง
พี่ผมเข้าใจนะว่าที่นี่นะมันคือแบบ น้ำตกเขตเดียวกันนะแต่ว่าไม่นึกว่า
นะ
เขาจะมาที่นี่ได้นะคนทันอ่ะ
มึงทำสัญญาอะไรกับกูไว้
ผมให้สัญญาผมไม่ลืมครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไร ของท่านเลย
ออกไป
ไอ้นี่ยานด้วย
พี่เดี๋ยวผมขอขอขึ้นไปด้านบนก่อนนะ
ขอขึ้นมาดู
อย่าไปยุ่งกับหม้อใบนั้น หม้อใบนั้นมีดวงวิญญาณอยู่
อะไรท่าน
พวกมึงอย่าไปยุ่งกับหม้อใบนั้น
หม้อเป็นไรท่าน
มันมีดวงวิญญาณ
พี่หม้อใบที่ผมเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ย
ได้สะกดวิญญาณเอาไว้
เป็นหม้อที่สะกดดวงวิญญาณร้ายเอาไว้นะ เขาเนี่ยนำมาซ่อนไว้ที่นี่นะ
ออกมาจากที่นี่ซะเถอะ
แล้วทำไมท่านเอามาซ่อนที่นี่อ่ะ
มึงไม่ต้องรู้ ออกไป
เขาไม่บอกเลยนะพี่พี่ ผมคิดว่าน่าจะแบบ มาจากเมืองลับแลนะไอ้หม้อใบเนี้ย
ออกไปจากที่นี่
มันน่าจะสะกดดวงวิญญาณร้ายเอาไว้แน่เลยในหม้อใบนั้น
ไป
เขาถึงมาขวางนะ
ไม่เช่นนั้นกูจะไปทวง คำสัญญาที่มึงเคยให้กูไว้ออกไป ไป
เขาไล่ผมนะพี่พี่ผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะ
ออกไป ไป
ท่านเดี๋ยวผมไปแล้ว ท่านเป็นคนดูแลหม้อใบนี้ใช่ไหม
กูเนี่ยแหละ
เขาบอกเขาเป็นคนดูแลหม้อใบนี้นะ
บอกตามให้พวกมึงออกไป
ถึงว่าพี่พี่ เขาถึงไม่ให้คนเนี่ยมาเข้ามาในใกล้ๆแหล่งน้ำที่ ที่อ่ายุ่งเกี่ยวกับเมืองบาดาลหรือเมืองนาคาเลยนะพี่ๆนะ
ออกไป
ผมจะบอกว่าด้านล่างน้ำตกนะมีน้ำตกแห่งหนึ่งแล้วก็ลงไปข้างล่างนู่นอีกเนี่ยมันก็
ออกไปจากที่นี่ซะ
มันก็เป็น
ไป
เข้ามาแล้ว
มึงออกไป
มาเลย มียันด้วย
ไป
ขึ้นไปก่อนน้ำมนต์ขึ้นไป
ไม่เช่นนั้นกูจะเอาหัวพวกมึง ไป
มาแล้วพี่เสือมาแล้ว
ออกไปจากที่นี่
ผมไปแล้วท่าน
พวกมึงได้เอาไปปัดเดี๋ยวนี้ ไป ออกไป พวกมึงเข้ามามึงกูก่อแต่เรื่อง ออกไป
โอ้พี่พี่ผมยังไม่ได้อธิบายอะไรเลยนะเพราะมันไล่ผมถือมีดด้วย ไม่นึกว่าจะมาเจอเขานะเพราะว่า ปกติผมเห็น คนนี้เนี่ยมัน อยู่ด้านล่างนู่นนะพี่พี่นะ แต่อย่างว่าแหละไอคนนี้มันไปได้ทุกที่ ขนาดบ้านลุงกะเหลี่ยงนะมันยังไปเลยนะ มันน่าจะเป็นคนดูแลหม้อนี่แหละ ที่มันโกรธน่ะก็เพราะว่า
เอาหัวกูมึง
ผมเนี่ยเข้าไปในเขตที่แบบ เขตที่เขาเนี่ยดูแลนะ
ไป
ดูแลหม้อใบนี้นะ เนี่ยพี่พี่ก็อย่างที่ผมบอกนะ น้ำมนต์ ดูที่มันมีสัตว์เลี้ยงด้วยดูตรงไหล่มันนะ พี่พี่ผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะไอสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย เหมือนมันเลี้ยงไว้เลยตรงไหล่มันนะ เออ ตั้งแต่ตอนที่มันด่าเราเมื่อกี้แล้ว เนี่ยคนพวกเนี้ยนะน่าจะเป็นคนเมืองลับแลนะ ผมเนี่ยขนลุกเลย ผีเสื้อเนี่ยเวลามันเกาะคนเนี่ยมันเกาะได้แป๊บเดียวนะ แต่ผมเห็นเนี่ยมันเกาะเขาเนี่ยตั้งแต่ ตอนที่ เขาเนี่ยขึ้นมาด่าพวกผมแล้วนะ ผมไม่รู้ไงพี่ๆว่าที่นี่เนี่ยคือถิ่นของเขานะ ผมไม่มีเจตนาที่จะไปรบกวนอะไรพวกเขาเลยนะพี่ๆ แล้วก็จะบอกว่าใน ในหินที่ผมเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยมันมีโพรงหินนะ ข้างในเนี่ยคือกว้างมากๆเลยไม่รู้ว่ามีถ้ำหรือเปล่านะ คือคนเนี่ยเข้าไปได้ทั้งคนเลยนะ ผมอยากพิสูจน์มากๆเลยพี่ๆอาจจะเป็นทางเข้าเมืองลับแลอีกที่หนึ่งนะหรือว่าทางเข้าเมืองบาดาลอีกที่หนึ่งนะ เขาเนี่ยโกรธเพราะว่าผมเนี่ยพวกผมเนี่ยเข้าไปในเขตที่เขาเนี่ยดูแลนะ
กูจะเอาหัวกูมึง
เนี่ยเขาบอกว่าถ้าพวกมึงมาอีกกูจะเอาหัว พวกมึงกลับไปในเมืองให้หมดเลยนะทุกคนเลยมันบอก ที่หลายหลายคนมาเนี่ยเขาคงจะมาไม่ถึงตรงนี้นะ ที่ดีนะที่พวกเขาเนี่ยเข้ามาไม่ถึงเขต เขตอ่าเมืองบาดาลตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าเข้ามาในเขตของมันเมื่อไหร่นะมันฟันไม่ยั้งแน่ ฟันไม่ยั้งเลยนะพี่ๆนะ เมื่อกี้ผมไปเจอเข้ากับหม้อนะครับ หม้อที่สะกด ดวงวิญญาณร้ายเอาไว้นะไม่รู้ว่าคือ ดวงวิญญาณอะไรนะพี่ๆสะกดไว้ในหม้อเลย และไอคนนี้เนี่ยเป็นคนดูแลนะ มันก็จะวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละมันไม่ไปไหนเลยนะ แต่ที่มันไปเนี่ยคือมันมีเหตุจำเป็นนะ มันไปไหนแล้ววะ มันทำอะไรวะ
อยู่หลังหินอยู่
มันท่องคาถาอะไรหรือเปล่าวะน้ำมนต์ ผมไม่เรียกท่านแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ปฏิบัติดีกับพวกผมเลยนะ พี่พี่ แบบดูปฏิกิริยาและ ความรุนแรงของเขานะ และการพูดคุยของเขากับพวกผมนะคือแบบ คุยไม่ดีเลยนะ มันท่องคาถาแน่เลย มัน นั่งสมาธินานแล้วนะน้ำมนต์
ใช่
พี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะ ผมจะถามอีกเรื่องนึงนะที่เขาบอกเมื่อวานนะ มันอยู่ไหนวะน้ำมันลังหินเหรอ
ไม่ใช่นี่
เฮ้ย ท่านเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้ว ผมมีอะไรจะถามท่านน่ะ อ่า หญิงสาวที่ท่านหมายถึงเมื่อวานเนี่ย
คุยกับกูว่ามา
หญิงสาวที่ท่านหมายถึงเมื่อวานน่ะเขาเป็นยังไงบ้าง
มันก็ไปอยู่กับผัวมันแล้ว มันหายดีแล้ว
ฮะ
มันหายดีแล้ว
ท่านจะบอกนะท่านประหารเขาไปแล้วอ่ะ เขาทำผิดกฎใช่ไหม
ใจกูต้องรู้
ผม
เหตุใดกูต้องบอกมึง
ผมอยากรู้เฉยๆท่าน เขาเขาอาจจะรักของเขาก็ได้นะ
โดนชาวบ้านประหารไปแล้ว
ท่านประหารไปแล้วเหรอ
ได้ ประหารด้วยมือของกูเอง มันทำผิดกฎ
พี่หญิงสาวคนที่ ลุงกะเหรี่ยงเนี่ย รักเนี่ยก็โดน เขาเนี่ยประหารไปแล้วนะ ฮ่า
ขอย้ำพวกมึง
เขาเนี่ยทำผิดกฎนะพี่พี่
อย่าเข้าไปยุ่งกับหม้อใบนั้นเด็ดขาด
แล้วก็อีกอย่างคำเตือนสุดท้ายของเขาก็คือ
มึงที่ฟังกู
อย่าเขาไปยุ่งกับหม้อใบที่เขาเตือนนะ
ครอบครัวพวกมึง
ไม่งั้นพวกผมเนี่ยเป็นมีอันเป็นไปแน่นอนนะ โอเคไปน้ำมันกลับเถอะ เพราะว่า ไม่อยากเข้ามาในเขตของเขานะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่นี่คือเขตของเขานะ ผมก็ไม่ได้มาที่นี่นานนะพี่ๆเพราะว่า มันแบบมันไม่มีคนมาแล้วอ่ะผมก็เลยไม่ได้มาแต่ไม่นึกนะว่า เขาเนี่ยจะเอาหม้อ ที่สะกดดวงวิญญาณร้ายเนี่ยมาไว้ที่นี่นะ ผมจะเดินทางกลับแล้วนะพี่ๆ พี่เห็นผีเสื้อไหมตรงหลังเขา เห็นไหมมันเกาะไว้ตั้งแต่ อย่างที่ผมบอกเลยนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วไม่กวนเขาดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะเกิดเหตุร้ายกัน ยิ่งเขาเขาถือมีดด้วยนะยิ่งอันตรายเลยนะ ผมก็สัญญากับเขาด้วยแหละว่าจะไม่ไปรบกวนอะไรกับเขาแล้วนะ แต่ก็ไม่นึกว่าจะเข้ามาในถิ่นของเขา ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้ว โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วนะ ผมคิดว่าไอคนนี้น่ะมันน่าจะเป็นคนธรรพ์เพชฌฆาตนะ น่าใช่เพราะมันถือมีดตลอดเวลาตั้งแต่วันที่ผมเจอมันเลยนะ โอเคพี่เดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าดีกว่านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหม้อใบนั้นเด็ดขาดนะ ไป